สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมารายงานความก้าวหน้า 50% ของระบบจัดการคลังสินค้าค่ะ
ในส่วนแรกการเข้าสู่ระบบ ทางเราจะขอใช้ Account ของ Super Admin ในการเข้าสู่ระบบนะคะ พอเข้ามาแล้วก็จะเจอหน้าไซต์นะคะ เราจะเห็นหน้าส่วนหน้าคลังทั้งหมด ในส่วนนี้เราจะสามารถเพิ่มคลังสินค้า ขั้นตอนแรกใส่ชื่อคลังสินค้านะคะ ส่วนในช่องที่ 2 ใส่คำอธิบายคลังสินค้านะคะ เป็นคำอธิบายเพื่อที่ว่าเราจะได้รู้ว่าคลังส่วนนี้เราเก็บอะไรไว้บ้าง พอเพิ่มคลังสินค้าแล้วคลังก็จะเด้งมาอยู่ตรงหน้านี้เลยนะคะ ก็จะมีเพิ่มขึ้นมา1คลัง พอกดเข้าไปก็จะเจอหน้านี้ค่ะ ตรงนี้ก็จะบอกว่าเป็นคลัง B เป็นคลังเก็บหมึก ส่วนตรงนี้เราสามารถแก้ไขชื่อคลังได้ แล้วก็กดบันทึกนะคะ ในส่วนของหน้านี้จะเป็นหน้าเบิกเพิ่มสินค้านะคะ ถ้าจะเบิกสินค้าเราก็จะกดตรงนี้ แล้วก็สแกนได้เลย หรือเราสามารถกรอก ID ได้ ในส่วนตรงนี้จะเป็นการเพิ่มสินค้านะคะ เราสแกนสินค้าก็จะเพิ่มขึ้นมารายการตรงนี้ได้เลย ในส่วนหน้านี้จะเป็นหน้าของการจัดการสินค้าค่ะ ตรงนี้จะเป็นการเพิ่มรายการสินค้า มีสินค้ารายการใหม่เข้ามา เราจะมาเพิ่มรายการสินค้าตรงนี้ก่อน เพื่อที่ว่าเวลาเรารับเข้าสินค้าจะสแกนเข้าได้เลย ในช่องแรกเราจะต้องกรอกชื่อสินค้าก่อน แล้วก็เราจะต้องสร้างตำแหน่งใหม่ คำอธิบายเราจะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้นะคะ แล้วก็กดบันทึกไปเลย ตรงนี้ก็จะขึ้นบอกว่ามีรายการสินค้าอะไร ID อะไร ชื่อสินค้า จำนวน ตำแหน่ง เราสามารถแก้ไขหรือว่าลบรายการสินค้านี้ออกไปได้ การจัดการผู้ใช้เราสามารถเพิ่มหรือว่าลบผู้ใช้งานได้ โดยการกรอกอีเมล เลือกบทบาท แล้วก็กดบันทึกได้เลยค่ะ ส่วนตรงนี้จะเป็นหน้าประวัติ สมมุติว่าเรารับเข้าหมึกเข้ามา 30 แล้วเราก็กดส่งรายการ บันทึกเสร็จแล้วจะมาโชว์ที่หน้านี้ว่ามีหมึกสีเพิ่มขึ้นมา 30 ชิ้น โดยใครเป็นคนเพิ่ม วันเดือนปี แล้วก็เวลา เราสามารถดาวน์โหลดไฟล์เพื่อที่จะปริ้นออกมาได้ โดยการเลือกสามารถเลือกวันที่ ถึงวันที่เท่าไหร่ แล้วก็ดาวน์โหลดเป็นไฟล์ออกมา ถ้าสมมติว่าเราจะใช้เฉพาะของวันนี้ เราก็ตั้งเป็นวันที่วันนี้ถึงวันที่วันนี้ เพื่อที่ว่าเราจะโหลดไฟล์เพื่อที่จะเอาออกมาดูได้ว่าเรารับเข้าในวันนี้เรารับเข้าเท่าไหร่ หรือว่าจ่ายของออกเท่าไหร่ค่ะ กลับมาในส่วนของหน้านี้ ในส่วนของ Account ตรงนี้เราจะสามารถดูได้ทั้งหมดว่าเรามีกี่ User ในส่วนของตรงนี้จะมีแค่ Admin แล้วก็ Super Admin เท่านั้นที่จะสามารถดูได้นะคะ เราสามารถเพิ่มหรือว่าลบใครออกก็ได้ สร้างใครเพิ่มก็ได้ ในส่วนของ Setting จะเป็นข้อมูลส่วนตัว เราสามารถเปลี่ยนชื่อได้ เปลี่ยนรหัสผ่านได้ ในกรณีที่ User ลืมรหัสผ่าน จะต้องติดต่อ Super Admin เท่านั้น เพื่อที่จะทำการอัปเดตรหัสผ่านให้นะคะ การนำเสนอก็ขอจบเพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ